ณอากาศอันแสนสดใสสวยงาม โดยมีกันดั้มสองตัว กำลังคุยกันอยู่ และก็มีตัวอมังอัส กำลังมา และจากนั้นก็แจกอะไรไม่รู้ นี่คือข่าวสารจากตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยสั่งเอามาให้ มันคือของลึกลับสำคัญ เดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วกัน นะตุ้ยนุ้ยส่งมาเหรอ มันคือ อย่างวะโอ๊ยกลับด้าน เขาเรียกว่าอะไรนี่ ฮะ ฮะวันนี้มันอวด วันนี้มันออกว่า22ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตุ้ยนุ้ยแจกจดหมายหรือว่า แจกหวยกันแน่ ดูดิ ฉันไม่รู้อ่ะครับลูกพี่ เอาไปดูก่อนแล้วกัน นี่ออกสอง วันที่12ชุดที่9 ฮะ รวยแล้ว เก็บไว้เป็นความลับก่อนดีกว่า โอเค เราไปดูตุ้ยนุ้ยกันหน่อยดีกว่า ได้เลยครับลูกพี่ ไปกัน ไปด้วยคนดีครับลูกพี่ แล้วพวกเขาก็ไปได้ไปดูตุ้ยนุ้ยเล่นเกมกันนะครับ
สวัสดีเด้อครับ วันนี้นุ้ยจะมา
โอ้
ที่ที่ตกปลากันเด้อครับ
สนุกเลย น่าสนุกมากเลย
นี่ก็คือเหล่าโฉมหน้าผู้ตกปลา คนแรกเสื้อสีแดงนะครับ
ส่วนฝ่ายลูกน้อง
ทุกๆคนทุกๆท่าน
ก็ กำลัง
ไปดูกันดีกว่า
อันนี้อยู่
ฝากปิดประตูให้
แล้วฝั่งนี้เขากำลังดูตุ้ยนุ้ยอย่างสนุกสนาน